ใครที่ใช้เครื่องมือตกแต่งฟอนต์ใน CapCut ไม่เป็นต้องดูคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเอานิ้วกดค้างที่หน้าจอนะครับ แล้วเลือกหน้าจอว่างเวลาดูคลิปเนี่ยจะได้ไม่มีตัวหนังสือมาบังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้พิมพ์ข้อความขึ้นมาครับ เมื่อได้ข้อความแล้วให้กดคำว่าฟอนต์นะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับผมให้มองบรรทัดต่อมาครับ จะเห็นตัวแรกคือคำว่าเพิ่มฟอนต์นะครับ ช่องเพิ่มฟอนต์เนี่ยจะเป็นฟอนต์ที่เราโหลดมาจากข้างนอกนะครับผมแล้วเอามาใส่ไว้ใน CapCut นะครับ ส่วนฟอนต์แบรนด์เนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ ต่อมาคือฟอนต์ภาษาอังกฤษครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษที่ติดมากับตัวแอปนะครับผม ต่อมาเป็นฟอนต์ภาษาไทยครับ ตรงนี้ก็จะมีฟอนต์ภาษาไทยให้นะครับผม แต่ว่ามันจะน้อยนะครับอยากได้ตัวอื่นเนี่ยต้องไปโหลดมานะครับผม ต่อมาเป็นคำว่าสไตล์นะครับ อันนี้เราจะเอาไว้พวกแต่งสีนะครับผมบรรทัดแรกเนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบสำเร็จนะครับ เอาไว้ให้เราใช้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ย เราสามารถที่จะมากำหนดเองได้นะครับ พอมองลงมาด้านล่างเนี่ยจะเห็นคำว่าข้อความนะครับ ข้อความเนี่ยตรงนี้คือสีของตัวหนังสือของเรานะครับ ดูตามตัวอย่างเลยนะครับผม ส่วน stroke นี่คือเส้นขอบของตัวหนังสือนะครับผม เราสามารถกำหนดความหนากำหนดสีของตัวเส้นขอบได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมาคือความสว่างครับ ความสว่างเนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนหลอดนีออนนะครับ จะมีความฟุ้งๆนิดนึงครับผม ต่อมาคือพื้นหลังครับ พื้นหลังเนี่ยเขาจะอยู่ในกรอบนะครับผม สีและความโปร่งเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับ ต่อมาคือ Eyeshadow นะครับ ตัวนี้คือเงานะครับผม เราใส่เงาเนี่ยตัวหนังสือเราจะดูเหมือนลอยขึ้นมาจากพื้นนะครับ ตัวหนังสือจะดูมีมิติขึ้นนะครับผม เราสามารถจะกำหนดสีกำหนดความเบลอของเงาได้นะครับ รวมไปถึงองศาและทิศทางของเงาด้วยนะครับผม ต่อมาจะเป็นคำว่าเส้นโค้งนะครับ ตรงนี้เราจะปรับความโค้งของตัวอักษรของเรานะครับผม จะโค้งคว่ำหรือโค้งหงายก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นการเว้นระยะนะครับผม ให้เพื่อนๆมองลงมาที่บรรทัดด้านล่างนะครับผม ถ้าเราเลือกอันแรกเนี่ยด้านหน้าของตัวหนังสือเราแต่ละบรรทัดเนี่ยจะเท่ากันนะครับผม แต่ถ้าเกิดเลือกอันกลางเนี่ยเขาจะจับ center ตรงกลางนะครับ อันต่อมาด้านท้ายของแต่ละบรรทัดจะเท่ากันนะครับ ส่วนถัดมาแนวตั้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ถัดลงมาเราจะมองเห็นแถบอยู่สามแถบนะครับผม แถบแรกเนี่ยเราเอาไว้ปรับขนาดของตัวอักษรนะครับผม แถบที่สองเนี่ยเราเอาไว้ปรับช่องไฟของตัวอักษรนะครับ ส่วนแถบที่สามเนี่ยเราเอาไว้ปรับระยะห่างของแต่ละบรรทัดของตัวอักษรนะครับ ต่อไปเป็นตัวเอียงหนานะครับ นี้เราจะเอาไว้ปรับความหนา หรือว่าจะปรับให้ตัวอักษรเอียง หรือว่าจะปรับให้มีขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นคำว่า Effect นะครับ ที่อยู่ติดกับคำว่า Style นะครับ ตรงนี้จะเป็น เอฟเฟกต์สำเร็จรูปนะครับ ที่เขาทำมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีจัดหมวดหมู่เอาไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับผม ต่อมาคือคำว่าภาพเคลื่อนไหวครับผม ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเจอคำว่าเข้าคำว่าออกและคำว่าวงนะครับ ว่าเข้าเนี่ยเขาจะถามว่าจะให้ตัวหนังสือเข้ามาในเฟรมแบบไหนนะครับ ออกก็คือจะให้ตัวหนังสือออกจากเฟรมไปเนี่ยออกแบบไหนครับ ส่วนวงเนี่ยคือการเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้อยากให้เพื่อนๆลองเล่นกันดูนะครับ จากที่เราเลือกรูปแบบแล้วนะครับ จะมีแถบสีฟ้าๆอยู่ด้านล่างนะครับ แถบตรงนั้นจะเป็นแถบระยะเวลานะครับผม เราสามารถปรับได้เลยนะครับว่าอยากให้เขาเล่นช้าหรือเล่นเร็วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นคำว่า Bubble นะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือที่อยู่ในกล่องข้อความนะครับผม วิธีใช้ก็แค่กดรูปแบบนะครับผม แล้วก็แก้ไขข้อความครับ